วันนี้พามากินตำนั๊วนัว หนองจอก แค่ชื่อร้านก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าร้านนี้เนี่ยขายอะไร นี่เลย ส้มตำจ้า แนนสั่งมาเป็นตำปูปลาร้านะ อ้าว ข้าวเหนียวจิ้มไปนั่นเลย เป็นไงคะ แค่เมนูแรกก็ยั่วน้ำลายกันแล้วใช่ไหม มาดูจานต่อไปค่ะ อันนี้ของพี่เอสเขาแหละ ก้อยขม แบบดิบๆ ด้วยนะ อื้อหือ เลือดเยิ้มเลย ใครชอบแบบนี้ยกมือขึ้น จานต่อไปกันดีกว่า อันนี้ของแนนบ้าง ลาบหมูทอดค่ะ ปั้นมาเป็นก้อนๆ กลมๆ เลย อาหารของเรายังมาไม่ครบนะคะ แต่แนนรอไม่ไหวแล้ว ขอชิมก่อนนะ ง่ำ ปูปลาร้าเผ็ดมาก เผ็ดแต่ก็นัวอยู่นะ ตามด้วยลาบหมูทอดเลยจ้า อันนี้รสเขาจะเข้มข้นนิดนึง ต้องกินกับข้าวเหนียวจ้า ชิมรออาหารกันไปเรื่อยๆ นี่ ลาบ ไม่ใช่ลาบ ก้อยขม ไหนลองชิมหน่อยสิ งามงามงาม ไม่กล้าจ้า ยังใจไม่ถึง มาอีกเมนูแล้ว ตำหอยดองจ้า อันนี้แนนชอบกิน ยั่วน้ำลายกันอีกแล้วใช่ไหมล่ะ น่ากินไหม เดี๋ยวเราชิมให้เลย ตำหอยดองเนี่ยจะเปรี้ยวๆ หน่อยนะ มาดูผู้ชายกินก้อยดิบ อื้อหือ ฟินเขาละ เนื้อย่างมาส่งแล้วจ้า เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ รัวๆ เร็วๆ เลยจ้า ใครที่เห็นคลิปนี้ตอนดึกต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ดูแนนเบื่อแล้ว มาดูพี่เอสกินกันบ้างดีกว่า ว่าเขาจะอร่อยไหมนะ ดูสิ ตักก้อยใส่ปากไม่หยุดเลย สงสัยจะอร่อย ปะ ขอกินกันต่อก่อนนะ ต้องขออภัยอีกครั้ง หากคลิปนี้จะทำให้น้ำลายยายไหลย้อย อ้อ ร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนเชื่อมสัมพันธ์นะ หากใครอยากลองมาชิม ปักหมุดมาที่ตำนั๊วนัวหนองจอกได้เลยจ้า กินไปกินมา พี่เอสบอกว่า ลองกินก้อยขมสักคำไหมล่ะ ไหนๆ ก็มาแล้ว จัดไปจ้า ขอลองหนึ่งคำนะ ทำใจแป๊บ หนึ่ง สอง สาม งาม เป็นไง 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 จื้อ ขมปี๋เลยจ้า ขมสุดๆ ขมเหมือนเคี้ยวยาพาราเข้าไปทั้งเม็ดเลย ขม ขม ขมจนไม่รู้รสเนื้อใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ไหว ไม่ไหว ยอมแพ้ค่ะ จบการรีวิวร้านตำนั๊วนัวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ แล้ววันหลังจะพาไปกินที่ไหนอีกดีนะ